สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 150 แล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้ ผลึกแก่นมังกรเรียบร้อย แล้วก็กำลังเข้าชูหวีเข้าชูอะไรละเข้าสู่พิธีชำระนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 150 ช่วยเหลือ แท่นบูชาขนาดใหญ่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือทะเลสาบหยวน มีเสาหินตั้งอยู่บนแท่นบูชา ซึ่งปกคลุมไปด้วยลวดลายโบราณส่งกลิ่นอายอันไร้ขอบเขต ผู้เฒ่าเหมียวยืนอยู่กลางอากาศเหนือแท่นบูชานั้น ในฐานะผู้ดูแลในปัจจุบันของทะเลสาบหยวน นางดูแลพิธีชำระไขกระดูกหยวน และมีผู้ดูแลอีก 2-3 คนที่ยืนอยู่ข้างหลังของนาง ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยบนภูเขาจำนวนมากที่โอบล้อมไปด้วยทะเลสาบหยวน มีศิษย์นับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองไปที่แท่นบูชาด้วยดวงตาอันร้อนรุ่ม ความกระตือรือร้นเต็มไปหมดบนใบหน้าของพวกเขา แต่มีกฎที่ต้องปฏิบัติตาม ก็คือศิษย์ที่ระดับสูงจะได้เริ่มก่อน ทันใดนั้นก็ได้มีร่างอันงดงามปรากฏขึ้นกลางอากาศในทันทีขณะได้ยินเสียงระฆัง นางได้ลงบนเสาหินยักษ์ท่ามกลางสายตาอันชื่นชมนับไม่ถ้วน นั่นมันหลี่ชิงซานขณะนี้หลี่ชิงซานสวมชุดสีขาวที่พริ้วไสวเน้นรูปร่างอันวิจิตรงดงามและส่วนโค้งเว้าที่สมบูรณ์แบบของนาง ผมสีดำของนางดูราวกับกำลังเต้นรำอยู่ในสายลมทำให้นางมีออร่าอันเป็นพิเศษทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ใบหน้าอันงดงามของนางยังคงเย็นชาราวกับน้ำแข็ง เหมือนกับเทพธิดาผู้เข้มงวดแห่งภูเขาน้ำแข็งนี้ ซึ่งเป็นตัวตนที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความนิยมของนาง ทันทีที่นางปรากฏตัวดวงตาศิษย์ชายจำนวนมากนับไม่ถ้วนในพื้นที่ก็เริ่มร้อนระอุ ใบหน้าพวกเขาเปล่งประกายไปด้วยความชื่นชมอย่างเปิดเผย มุมปากโจหยวนกระตุก หากคนเหล่านี้เห็นว่านางได้ดื่มสุราขวดแล้วขวดเหล้ากับเยาเยาเมื่อคืนนี้แล้วล่ะก็ ภาพในจินตนาการของนางในใจพวกเขาจะถูกทำลายลงหรือไม่ บนเสาหินบนใบหน้าหลี่ชิงซานยังคงเย็นชาราวกับน้ำแข็งไม่ได้สนใจสายตาที่จ้องมองมาที่นางอย่างนับไม่ถ้วนนั้น ดวงตาของนางกวาดไปทั่วบริเวณราวกับว่ามาหยุดอยู่ตรงยอดเขาแห่งหนึ่ง มันก็คือที่ตั้งของโจหยวนและเยาเยาผู้อาวุโสเมียวกล่าวกับชิงซานด้วยใบหน้ามีความสุข เตรียมตัวให้พร้อมนะชิงซาน หลี่ชิงซานพยักหน้าเบาๆยอมรับก่อนจะนั่งลง ด้วยการโบกมือของนาง ผลึกแก่นมังกรจำนวนมากเริ่มออกจากถุงเฉียนคุนของนางล่องลอยอยู่รอบตัวนางมีผลึกอยู่หลายร้อยชิ้น ซึ่งทั้งหมดมีจำนวนมากมายอย่างน่าประหลาดใจ ศิษย์จำนวนมากก็อดไม่ได้จะตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งนี้ ความปรารถนาเต็มเปี่ยมในดวงตาของพวกเขา ผลึกแก่นมังกรจำนวนมากนั้นเพียงพอที่จะบรรลุพิธีชำระเจ็ดมังกรได้อย่างแน่นอน การรับการชำระระดับนั้นไม่ใช่ศิษย์ทั่วไปจะบรรลุได้ จู่ๆพลังหยวนโดยรอบหลี่ชิงซานก็สั่นไหวในขณะที่จำนวนมหาศาลของแก่นมังกรได้แตกสลายไปในคราวเดียวกันของเหลวตกลงมาและหยดลงบนเสาหินอย่างต่อเนื่องแก่นมังกรไหลลงไปตามลวดลายโบราณที่ประดับอยู่ทุกคนได้เฝ้าดูขณะที่ลำแสงค่อยๆโผล่ออกมาจากหินที่มีจุดด่างๆในขณะที่พลังหยวนที่อยู่โดยรอบเริ่มรวมตัวกันและถูกดูดซับเข้าไปในเสา โฮกแสงอันพรางพรายยังคงพุ่งออกมาจากเสาหินในขณะที่เสียงคำรามอันแผ่วเบาของมังกรก็ดังสะท้อนออกมาแสงสว่างจากสาราหินส่องถึงสุดสูงสุดประมาณครึ่งก้านธูป ทุกคนเฝ้าดูเงาของมังกรทะยานขึ้นจากเสาหินไปสู่ท้องฟ้าก่อนที่จะกลับมาหมุนวนรอบตัวหลี่ชิงซานอีกครั้ง 1 2 ในชั่วพริบตาก็มีเงาของมังกรรวมกันทั้งหมด7ตัว พลังหยวนในพื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะมุ่งตรงไปที่หลี่ชิงซานก่อให้เกิดพายุพลังหยวนเป็นวงกว้างกว่า1,000 ฟุตอย่างที่คาดไว้เลยพิธีชำระ7มังกรศิษย์จำนวนมากจ้องมองเงาของมังกรทั้ง7ด้วยแรงปรารถนานี่คือสิ่งที่พวกเขานั้นใฝ่ฝันมีเพียงผู้ถูกเลือกทั้ง10คนเท่านั้นที่สามารถบรรลุผลสำเร็จดังกล่าวได้ ตามที่คาดไว้สำหรับผู้ถูกเลือกแล้วพิธีชำระ7มังกรนั้นคงง่ายมากสำหรับพวกเขาบนยอดเขาแห่งหนึ่งดวงตาของโจหยวนก็เต็มไปด้วยความชื่นชมผู้ถูกเลือกทั้ง10คนต่างเป็นเจ้าของพื้นที่ในทะเลสาบหยวนซึ่งอุดมไปด้วยสัตว์อสูรน้ำไม่เหมือนกับศิษย์คนอื่นๆเช่นพวกเขาซึ่งสามารถค้นหาได้อย่างยากลำบากโจหยวนยิ้มเมื่อได้เห็นเช่นนั้น แต่ข้ารู้ว่าพี่สาวหลีจะไม่หยุดอยู่แค่7มังกรแล้วละคราวเนี่ยโจไถ่ตกตะลึง พี่สาวหลีกำลังพยายามทำพิธีชำระ8มังกรเหรอเนี่ย นั่นต้องใช้ผลึกแก่นมังกรของสัตว์อสูรน้ำยาว1,000 ฟุตเลยนะ ข้างๆจางหยานก็เหลือบมองโจหยวนแล้วพูดว่า แม้น้องชายโจหยวนเจ้าไม่ควรพูดอะไรไร้สาระแบบนั้น เจ้ายังไม่มีประสบการณ์นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้ามาที่ทะเลสาบหยวนอีกด้วยเป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าจะไม่รู้ว่าการตามหาและสังหารสัตว์อสูรน้ำยาว1,000 ฟุตนั้นมันยากสักเพียงใด ผู้เดียวที่ประสบความสำเร็จตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือซูชิงทั้งที่ผู้ถูกเลือกทั้ง9คนก็พยายามทุกวิถีทางแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถบรรลุพิธีชำระ8มังกรได้ ในความหมายของเขานั้นชัดเจนเขานั้นได้ตำหนิโจหยวนที่พูดจาไร้สาระและไม่เข้าใจในความยากของพิธีชำระ8มังกรโจหยวนสามารถแยกแยะความเยาะเย้ยที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของพวกเขาได้เป็นธรรมดาแต่เขานั้นก็เพิกเฉยต่อจางหยางและเงยหน้าขึ้นมองไปที่หลี่ชิงซานทัศนคติที่ทำให้จางหยางรู้สึกว่าโจหยวนเข้าใจว่าเขาเข้าใจผิดทำให้จางหยางนั้นรู้สึกพอใจ แววตาแห่งความสุขบนใบหน้าของเขาไม่ได้ปรากฏอยู่นานนักก่อนที่เสียงฮือฮาและเสียงร้องนับไม่ถ้วนจะดังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณในขณะที่ทุกคนต่างมองไปที่แท่นบูชาด้วยความตกใจนั้น จางหยางได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเขาก็รีบเงยหน้าขึ้นมองในทันทีสีหน้าของเขาก็เริ่มแข็งทื่อหลี่ชิงซานโบกมือขณะที่ผลึกแก่นมังกรขนาดใหญ่ครึ่งฟุตถูกกระตุ้นขึ้นมาด้วยพลังงานอย่างช้าๆจนแทบจะมองเห็นเงาของมังกรในแก่นมังกรที่ไหลเวียนอยู่ภายใน นั่นมันคือผลึกแก่นมังกรสัตว์อสูรน้ำที่ยาว1,000 ฟุตเหรอเนี่ย เสียงร้องด้วยความประหลาดใจนับไม่ถ้วนดังก้องไปทั่วบริเวณ ไม่มีใครคาดคิดว่าหลี่ชิงซานจะมีผลึกแก่นมังกร ซึ่งเป็นสัตว์อสูรน้ำที่มีความยาว1,000 ฟุต นี่ไม่ได้หมายความว่านางจะพยายามทำพิธีชำระแปดมังกรอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นสิ่งที่ซูชิงเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ พี่สาวหลีช่างน่าทึ่งซะจริง ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสามารถหาผลึกแก่นมังกรของสัตว์อสูรน้ำขนาด1,000 ฟุต โดยไม่มีใครรู้ได้เนี่ย ไม่ไม่ไม่ในก่อนหน้านี้ข้าเห็นว่าขงเซิ่งและเยเกอร์ก็เข้าไปในทะเลสาบหยวนเหมือนกันไม่ใช่หรือไง พวกเขาคงจะไปแข่งขันแย่งชิงสัตว์อสูรน้ำขนาด1,000 ฟุตกัน แต่ตอนนี้พวกเขาก็หายไปแล้ว พวกเขาอาจจะแพ้ให้กับหลีชิงซานก็ได้นะ เฮ้อ ดูเหมือนว่าทุกคนจะประเมินหลีชิงซานนั้นต่ำไป ใครจะไปรู้ล่ะ อันดับของขงเซิ่งและหลีชิงซานในบรรดาผู้ถูกเลือก อาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้นี้ ดวงตาของเหล่าศิษย์จำนวนมากที่กระซิบกันนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชม ไม่สามารถหยุดเสียงชื่นชมอันไม่มีที่สิ้นสุดที่มีต่อหลีชิงซานได้เลย แม้ว่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบหลายคนจะสนับสนุนขงเซิ่งแต่ในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเหล่านั้นก็มีจำนวนน้อยกว่า และการคัดค้านของพวกเขาก็ถูกฝูงชนปราบปรามลงอย่างรวดเร็ว ความประหลาดใจปรากฏบนใบหน้าของลู่หยานและคนอื่นๆ นางจ้องมองไปที่ร่างหลีชิงซานและพึมพำข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าหลีชิงซานจะเก่งกาจถึงขนาดที่ขงเซิ่งและเยเกอร์จะแพ้ให้กับนาง หลีชิงซานกำลังจะทำพิธีชำระแปดมังกร ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำลายอำนาจเหนือความสำเร็จของซูชิงได้ ในฐานะผู้สนับสนุนตัวยงของซูชิง ลู่หยานย่อมรู้สึกเสียใจ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเป็นผลลัพธ์ที่นางยอมรับได้ ท้ายที่สุดแล้วหลี่ชิงซานก็เป็นผู้ที่ได้รับเลือกอันดับ3ในขณะผู้คนจำนวนมากต่างตกตะลึง ขงเซิ่งสวมชุดสีดำยืนตรงเอามือไพล่หลังบนยอดเขาแห่งหนึ่ง ใบหน้าของเขาเย็นชาขณะเขามองดูแท่นบูชาบนท้องฟ้า มือของเขากำแน่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้างๆเขา เยเกอร์ถอนหายใจและกล่าวว่า ข้าก็ไม่คาดคิดว่าพี่สาวหลีจะเอาชนะพวกเราได้ คงเซิ่งไม่มีอารมณ์ใดๆในสายตาของเขา เขาได้หันไปทางภูเขาแห่งหนึ่งในระยะไกลที่สามารถมองเห็นร่างของโจหยวนและเยาเยาได้ ขณะที่ขงเซิ่งจ้องมองพวกเขาทั้งสอง ท่าทางของเขาอดไม่ได้จะเย็นชาลง ถ้าไม่ใช่เพราะการแทรกแซงของทั้งสองคนนี้ ผลึกแก่นมังกรจะไปอยู่ในมือของหลี่ชิงซานได้อย่างไร หลี่ชิงซานไม่ได้สนใจต่อความวุ่นวายที่เกิดขึ้น และปรากฏตัวขึ้นบนผลึกแก่นมังกรสัตว์อสูรน้ำ1,000 ฟุต มือของนางกำแน่นขึ้นในทันใด ผลึกแตกออก ของเหลวภายในหยดลงมาบนเสาหิน โอ้ รัศมีอันแวววาวระเบิดขึ้นในทันที จากนั้นมังกรก็คำรามเสียงต่ำ ทุกคนเฝ้าดูอย่างตื่นเต้นเมื่อเห็นเงาของมังกรอีกตัวโผล่ออกจากเสาหิน และขดตัวอยู่รอบๆหลี่ชิงซาน แปดมังกร ทั้งสถานที่ระเบิดจนมีเสียงดังลั่น หลี่ชิงซานเงยหน้าขึ้น จ้องมองไปยังเงาของมังกรทั้งแปดพร้อมกับถอนหายใจเบาๆ ไม่นานหลังจากนั้นนางก็หยุดลังเลและสูดหายใจเข้าลึก โคกเงาของมังกรแปดตัวคำราม ขณะที่มันเริ่มลงมาทีละตัว ไหลลงสู่ศีรษะของหลี่ชิงซาน คลืด พลังหยวนหมุนวนไปโดยรอบตัวของนาง ก่อให้เกิดหมอกที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งค่อยๆ ปกคลุมร่างของหลี่ชิงซาน พลังหยวนยังคงกระเพื่อมเป็นจังหวะและแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ หลังจากเวลาอันยาวนานเช่นนี้ พิธีชำระแปดมังกรก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้าเหนือทะเลสาบหยวนในที่สุด เมฆจำนวนมากมายรวมตัวอยู่บนท้องฟ้าเหนือทะเลสาบหยวน ท่ามกลางเมฆพลังหยวนจำนวนมหาศาลที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ยังคงรวมตัวเข้าด้วยกัน ขณะที่เสียงคำรามอันดังกึกก้องของมังกรยังคงเขย่าฟ้าโดยรอบ เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก เหล่าศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนมองดูฉากนี้ด้วยความอิจฉาและความประหลาดใจ พิธีชำระแปดมังกรเป็นสิ่งที่ไกลเกินไปสำหรับพวกเขา นี่คือพิธีชำระแปดมังกรงั้นเหรอ มันช่างอลังการเสียจริง ท่าทีโจหยวนเต็มไปด้วยความประหลาดใจเช่นเดียวกัน ขณะที่เขามองดู เขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนจำนวนมหาศาลที่บรรจุอยู่ในนั้น ข้างๆโจไถพยักหน้าพร้อมถอนหายใจ ข้าได้ยินมาว่าพี่สาวหลีไปถึงขั้นสภาวะเบิกเนตรชั้นที่9มานานแล้ว ขณะนี้กำลังสะสมพลังหยวนเพื่อเข้าสู่สภาวะขุมพลังจิต พิธีชำระแปดมังกรเนี่ยจะช่วยเสริมพลังของนางได้อย่างดีเลย โจหยวนพยักหน้าตอบรับเบาๆ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าจำเป็นต้องสะสมพลังหยวนจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะเลื่อนระดับจากสภาวะเบิกเนตรไปสู่สภาวะขุมพลังจิต สภาวะขุมพลังจิตถือเป็นวิวัฒนาการของที่กักเก็บพลังหยวน เนื่องจากที่กักเก็บพลังหยวนก็จัดเป็นหลายระดับ เช่น ทอง ม่วง เขียว และไม่มีสี ระดับของที่กักเก็บพลังหยวนจะถูกกำหนดโดยพลังหยวนพื้นฐานที่สะสมไว้ในช่วงสภาวะเบิกเนตร หากจะพูดกันตามตรงก็คือ ยิ่งมีดาวพลังหยวนที่อยู่ในที่กักเก็บพลังหยวนมากเท่าไหร่ ระดับที่กักเก็บพลังหยวนของบุคคลนั้นก็จะยิ่งสูงขึ้นมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากเป็นตัวแทนของคุณภาพและปริมาณของพลังหยวนของบุคคลนั้นๆ ยิ่งพลังหยวนมีมากขึ้นและบริสุทธิ์มากขึ้น ที่กักเก็บพลังหยวนก็จะยิ่งพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้น ดังนั้นพลังหยวนของแต่ละคนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พิธีชำระไขกระดูกสามารถปรับปรุงพลังหยวนและขยายที่กักเก็บพลังหยวนทำให้กลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้สำหรับการปรับปรุงรากฐานของตนเอง และนี่ก็คือเหตุผลที่แม้แต่ผู้ถูกเลือกอย่างลีชิงซานก็ยังหลงไหลในพิธีชำระไขกระดูกหยวนเป็นอย่างมาก ครืดภายใต้สายตาอิจฉานับไม่ถ้วน แสงปรากฏเหนือแท่นบูชายังคงอยู่เป็นเวลานานประมาณหนึ่งก้านธูปก่อนจะค่อยๆจางหายไป เมื่อสลายไป ทุกคนก็เห็นร่างงดงามยืนอยู่บนเสาหินอีกครั้ง รัศมีแผ่กระจายออกจากร่างของนางแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นที่ชัดเจนว่านางได้รับประโยชน์มากมายจากพิธีชำระแปดมังกร บนยอดเขาแห่งหนึ่ง ใบหน้าไร้อารมณ์ของขงเซิงกระตุกเมื่อเขาได้เห็นสิ่งนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยศิษย์พี่ศิษย์ยอดเขาดอกบัวหิมะหลายคนในบริเวณใกล้เคียงตะโกนแสดงความยินดี ส่วนใหญ่นั้นเป็นสาวสวย เสียงอันใสแจ๋วของพวกนางทำให้ศิษย์จำนวนมากรีบเข้ามาแสดงความสนับสนุนทำให้สถานที่นี้คึกคักไปชั่วขณะหนึ่ง หลี่ชิงซานยังคงรักษารูปลักษณ์ที่เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งของนางเอาไว้ โดยเพียงแค่พยักหน้าเบาๆให้กับศิษย์หญิงเหล่านี้ ขณะที่เพิกเฉยต่อคนอื่นๆ ผู้อาวุโสเมียวมองหลี่ชิงซานด้วยความพึงพอใจ นางอาจกล่าวได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของยอดเขาดอกบัวหิมะของพวกเขา และผู้ถูกเลือกเพียงคนเดียวของพวกเขาในตอนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะมีศิษย์ที่โดดเด่นอีกหลายคนก็ตาม แต่ศิษย์พวกเขาคนอื่นๆ ก็ยังคงขาดอยู่ ดังนั้นผู้อาวุโสเมียวจึงมีความสุขมากที่ได้เห็นหลี่ชิงซานเสริมสร้างรากฐานของนางให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผู้อาวุโสเมียวตระหนักดีว่าหลี่ชิงซานนั้นไม่ชอบอยู่ภายใต้ความสนใจเช่นนี้ นางจึงรีบกล่าวในทันที ชิงซาน เจ้าสามารถออกไปได้แล้ว เนื่องจากพิธีชำระของเจ้าเสร็จสิ้นแล้ว หลี่ชิงซานเงียบไปชั่วขณะก่อนจะคำนับเข้าหาผู้อาวุโสเมียว ร่างของนางบินออกไปแต่ไม่ได้ออกไปในทันที กลับลงบนภูเขาลูกหนึ่งที่มีศิษย์จากยอดเขาดอกบัวหิมะจำนวนมาก ผู้อาวุโสเมียวรู้สึกประหลาดใจในอดีต ปกตินั้นหลี่ชิงซานจะออกไปในทันทีหลังจากพิธีชำระเสร็จสิ้น แต่ทำไมนางถึงยังอยู่ต่อในวันนี้ แม้ว่านางจะสับสน แต่ผู้อาวุโสเมียวก็ถอนความคิดของนางออกไปในไม่ช้า ขณะที่มองไปทั่วบริเวณอีกครั้ง ต่อไปศิษย์สายม่วงจากยอดเขาต่างๆ เริ่มเตรียมตัวได้แล้วคำพูดของนางทำให้ศิษย์เดือดพล่านในทันที ท้ายที่สุดแล้วศิษย์สายม่วงก็เป็นผู้เข้าร่วมหลักในงานนี้ แต่เนื่องจากกฎพวกเขาจึงต้องรอจนกว่าพิธีชำระของผู้ถูกเลือกเสร็จสิ้นเสียก่อนจึงจะถึงตาพวกเขา สถานการณ์ของโจหยวนยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เขานั้นจะต้องรอจนกว่าศิษย์สายม่วงทั้งหมดจะเสร็จสิ้น ถึงจะสามารถลงมือชำระได้ เขาไม่ได้กังวลมากนักในเรื่องนี้ ตัดสินใจที่จะสังเกตการณ์อย่างเหมาะสมเสียก่อน ดังนั้นเมื่อศิษย์จำนวนมากจากภูเขาบริเวณใกล้เคียงเริ่มลอยขึ้นไปในอากาศและบินไปยังแท่นบูชา โจหยวนก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม โดยมีความสนใจเต็มไปหมด โจไถต้องเข้าไปร่วมด้วย และฝากคำพูดปลอบใจให้โจหยวนไว้ว่า น้องชายโจหยวน เดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะ รอสักครู่เดียว เดี๋ยวก็ถึงตาเจ้าแล้วล่ะ โจหยวนยิ้มและพยักหน้า ในฐานะศิษย์คนแรกของอาจารย์เฉิน โจไถนั้นเป็นคนใจกว้างและมีท่าทีเหมือนศิษย์พี่ใหญ่จริงๆ จางหยางดูเหมือนจะทนเห็นโจไถดูแลโจหยวนไม่ได้ จางหยางหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย พี่โจไถ ท่านจะเป็นคนดีจริงๆ แต่น่าจะใส่ใจสถานการณ์ของตัวเองให้มากกว่านี้ ท่านทำผลงานได้แย่กว่าข้าทุกครั้งที่ได้รับการชำระไขกระดูกหยวนซะอีก แล้วอัตราแบบนี้อีกไม่นานก็คงมีคนอื่นเข้ามาแทนที่ ศิษย์บางคนที่สนิทกับจางหยางก็หัวเราะเยาะเย้ยเช่นเดียวกัน นั่นสิ ตำแหน่งของศิษย์พี่ใหญ่ น่าจะเหมาะกับพี่ชายจางหยางซะมากกว่า ความโกรธปรากฏบนใบหน้าของโจไถ อย่างไรก็ตาม เขาได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์คนอื่นๆ และบางคนก็ไม่สามารถรออยู่เฉยๆได้ จึงพูดทันทีเพื่อเขา ความดูถูกปรากฏชัดบนใบหน้าของจางหยาน เขาเพียงแค่โบกมือไม่ตอบสนองขณะที่พาพวกพ้องไปที่แท่นชำระ แม้ว่าโจไถจะยังรู้สึกไม่พอใจ แต่เขาก็ยังพูดขึ้นเพื่อพยายามทำให้ศิษย์คนอื่นๆนั้นสงบลง ขณะที่โจหยวนนั้นได้เฝ้าดู ก็ได้ถามขึ้นอย่างกระทันหัน พี่ชายโจไท คราวนี้ท่านคิดว่าเข้าถึงพิธีชำระมังกรกี่ตัวกัน โจไทหัวเราะอย่างขมขื่น ก็คงเป็นพิธีชำระสี่มังกรเช่นเดิม ข้าพยายามเต็มที่ในทะเลสาบหยวนแล้ว ก็ได้แค่ผลึกมังกรไม่กี่โหลเท่านั้น เขาถอนหายใจและส่ายหัว เขารู้ว่าจานหยางควรจะชำระที่5มังกรอีกครั้ง โจหยวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะดึงโจไถ่ที่กำลังสับสนไปด้านข้าง น้องชายโจหยวนมีอะไรงั้นเหรอ โจหยวนยิ้มและตบถุงเฉียนคุณของเขา ผลึกแก่นมังกรขนาดใหญ่หลายอันปรากฏขึ้นในมือในทันที ก่อนที่จะผลักมันไปทางโจไถ่และพูด พี่ใหญ่โจไถ่ข้าอยากขอบคุณสำหรับคำแนะนำและการดูแลของท่านมาสักพักแล้ว โปรดรับสิ่งนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากข้าในฐานะศิษย์น้องเถอะ โจไถ่อึ้งไปชั่วขณะ ขณะจ้องมองผลึกที่เปล่งประกาย ผลึกแต่ละชิ้นมีขนาดใหญ่กว่ามือของเขาเสียอีก และเห็นได้ชัดว่ามาจากสัตว์น้ำขนาดใหญ่ นี่มัน โจไถ่รู้สึกสับสน ทำให้เขามึนงง เขาใช้เวลาสักพักจึงกลับคืนสู่สติได้ รีบปฏิเสธทันที น้องชายโจหยวน นี่มันมากเกินไปแล้ว เขาผลักพวกมันไปทางโจหยวน ด้วยผลึกเหล่านี้นะ เจ้าจะต้องเปล่งประกายอย่างแน่นอนในระหว่างการชำระครั้งนี้ การมอบผลึกเหล่านี้ให้กับข้าคงเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ข้ามีความสามารถน้อยกว่าเจ้านัก โจหยวนปฏิเสธ ถ้าหากพี่ชายโจไถไม่ต้องการพวกมัน ท่านก็ทิ้งมันไปเลย โจไถรีบรับของขวัญชิ้นนั้นด้วยท่าทางกระสับกระส่าย ใบหน้าเขามีรอยยิ้มขมขื่น ในที่สุดเขาจึงทำได้เพียงยอมรับ ขอบคุณน้องชายโจหยวน เขาหันไปทางโจหยวนด้วยความขอบคุณ เขาให้คำแนะนำและชี้แนะแก่โจหยวนเป็นส่วนใหญ่ นั่นเพราะเป็นหน้าที่ของเขาในศิษย์คนแรก นอกจากนี้อาจารย์เฉินยังให้ความสำคัญกับโจหยวนมาก ทำให้โจไถเข้าใจว่าโจหยวนอาจกลายเป็นเสาหลักของกลุ่มได้ ทำให้เขาใส่ใจและห่วงใยโจหยวนเป็นพิเศษ โจไถไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะได้รับผลตอบแทนจากการดูแลขนาดนี้ โจหยวนยิ้มและโบกมือ ศิษย์พี่โจไถท่านควรไปได้แล้วละ โจไถพยักหน้าก่อนจะหันกลับไปเรียกศิษย์คนอื่นๆ พลังหยวนขึ้นจากใต้เท้าของพวกเขา พาพวกเขาไปที่แท่นชำระ ไม่มีแววท้อแท้บนใบหน้าของเขาอีกต่อไป กลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง โจหยวนจ้องมองร่างพวกเขา ก่อนจะหันไปมองจางหยาง ในขณะที่รอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนริมฝีปาก ทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าจางหยางทำทุกอย่างให้ยากลำบากสำหรับเขาตลอดเวลา และคงอิจฉาที่อาจารย์เฉินปฏิบัติต่อเขา เมื่อเทียบกับศิษย์คนแรกที่ใจกว้างและจริงใจอย่างโจไถแล้ว จางหยางก็เห็นได้ชัดว่าจิตใจคับแคบเกินไป ในเมื่อเจ้าต้องการทำทุกอย่างให้ยากขึ้นสำหรับข้า ก็อย่าโทษข้าละกัน ที่ทำบางอย่างให้เจ้าต้องไม่พอใจ เสาหินโบราณตั้งอยู่บนแท่นบูชา มีรูปร่างต่างๆมากมายลงมาบนเสาหินทีละต้น หลังจากที่พวกเขาลงบนแท่นบูชานั้น พวกเขาก็เริ่มรีบดึงผลึกแก่นมังกรที่หามาด้วยความยากลำบากออกมา เสียงของผลึกแตกกระจายดังไปทั่วบริเวณ ขณะที่แก่นมังกรไหลออกมาซึมซาบเข้าสู่เสาหินโบราณ ครื ดพลังหยวนเริ่มรวมตัวกัน แม้ว่าไม่มีใครสามารถเทียบได้กับการแสดงอันน่าประทับใจของหลี่ชิงซานที่แสดงในก่อนหน้านี้ แต่พวกเขาก็กลายเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่ออยู่รวมกันโฮกเสียงคำรามอันดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ขณะที่เงามังกรปรากฏขึ้นจากเสาหินโบราณ เริ่มหมุนเวียนรอบๆศิษย์จำนวนมากที่อยู่บนยอดเสา บนภูเขาหลายลูกที่อยู่ริมทะเลสาบหยวน มีผู้เฝ้าดูศิษย์จำนวนมากด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น โดยมีเสียงอุทานด้วยความตื่นตะลึงดังขึ้นเป็นระยะระยะ โดยรวมแล้วศิษย์สายม่วงส่วนใหญ่สามารถบรรลุพิธีชำระมังกรได้เพียง4ตัวเท่านั้น และมีศิษย์ที่โดดเด่นเพียงไม่กี่คนที่บรรลุพิธีชำระ5มังกรได้สำหรับพิธีชำระ6มังกรนั้น เมื่อดูอย่างรวดเร็วจะพบว่ามีเพียงระดับ5มังกรเท่านั้นที่สูงสุดอยู่แล้ว ขณะที่ไม่สามารถเห็นการชำระ7มังกรได้แม้แต่คนเดียว ท้ายที่สุด พิธีชำระ7มังกรนั้นถือเป็นเครื่องหมายของผู้ถูกเลือก โดยปกติแล้วศิษย์ทั่วไปจะประสบความสำเร็จนั้นได้ยาก บนเสาหินต้นหนึ่ง จางหยานลืมตาขึ้น มีเงามังกร5ตัววนเวียนอยู่รอบตัวเขา แสดงให้เห็นว่าเขาบรรลุพิธีชำระ5มังกร นี่เป็นผลลัพธ์ที่จางหยานรู้สึกพึงพอใจมาก เพราะการชำระ5มังกรนั้นเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขานั้นโดดเด่นมาก แม้อยู่ท่ามกลางศิษย์สายม่วงในนิกายชางซวน อย่างน้อยที่สุดเขาก็โดดเด่นกว่าโจไทยยังไม่ต้องสงสัย ซึ่งติดอยู่ที่พิธีชำระ4มังกรมาโดยตลอด หลังจากพิธีชำระนี้เสร็จสิ้นลง ข้าน่าจะสามารถแซงหน้าโจไทได้ บางทีอาจถึงเวลาที่เขาจะต้องทิ้งตำแหน่งศิษย์อันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วละจางหยางหัวเราะอย่างเย็นชา เขานั้นอิจฉาโจหยวน เนื่องจากอาจารย์เฉินคาดหวังในตัวโจหยวนนั้นสูง ในขณะที่มองว่าโจไทเป็นอุปสรรค และกำลังเตรียมที่จะแทนที่เขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อจางหยานกลายเป็นศิษย์คนแรกได้ ศิษย์คนอื่นๆก็จะเริ่มมองเขาเป็นผู้นำ เมื่อเป็นเช่นนั้น หากอาจารย์เฉินยังคงสนับสนุนโจหยวนมากเกินไป จางหยางก็จะต้องคัดค้านและรวบรวมการสนับสนุนจากศิษย์จำนวนมาก เขาเชื่อว่าแม้แต่อาจารย์เฉินก็จะไม่เลือกที่จะต่อต้านคนส่วนใหญ่ ขณะที่จางหยางกำลังรู้สึกพอใจกับตัวเขาเองนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างรอบตัว เมื่อหันไปเห็นสายตาหลายคู่จ้องมองไปในทิศทางเดียวกัน เขาเงยหน้าขึ้นต้องตกตะลึงไม่เห็นเงาของมังกร6ตัวที่กำลังวนเวียนอยู่รอบร่างร่างหนึ่งบนเสาหินที่อยู่ใกล้ๆ พิธีชำระ6มังกร ความอิจฉาริษยาฉายชัดในดวงตาของจางหยาน การชำระ6มังกรเป็นหนึ่งในความฝันของเขา แต่น่าเสียดายที่มันหลุดลอยไปจากมือเขาทุกครั้ง เพราะมันต้องใช้ผลึกแก่นมังกรมากเกินไป โดยปกติแล้ว จะมีเพียงศิษย์อันดับหนึ่งของแต่ละยอดเขาเท่านั้น ที่จะสามารถมารู้พิธีชำระ6มังกรได้ ข้าละสงสัยจริงๆ ว่าคนคนนั้นเป็นคนของยอดเขาไหนกัน จางหยานขมวดคิ้ว เพราะเขารู้สึกว่าร่างนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ทันใดนั้น ร่างของมังกรทั้ง6ตัวก็วนเวียนอยู่รอบร่างนั้นค่อยๆเลื่อนลงมา ขณะที่มันเจาะเข้าไปในหัวของเขา ไม่กี่วินาทีต่อมานั้น ร่างนั้นก็ลืมตาขึ้นและหันกลับมา โดยบังเอิญสบตากับจางหยาน จู่ๆรูม่านตาของจางหยานก็หดตัวลง ความไม่เชื่อปรากฏชัดบนใบหน้า โจไท เป็นไปได้ยังไง เขาไม่สามารถหยุดคำพูดเหล่านี้ออกจากหัวของเขาไปได้ ในขณะที่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นซีดขาว เขาไม่เคยคาดคิดเกี่ยวกับศิษย์พี่ของเขาคนนี้ โจไทนั้นไม่มีความสามารถเท่ากับตัวเขา และยังขาดความทะเยอทะยาน เป็นคนที่พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ดังนั้นจางหยางจึงไม่เคยเคารพเขาจริงๆ ความคิดเดียวที่เขามีก็คือเปลี่ยนตำแหน่งของโจไทนี้ เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา โจไทสามารถสำเร็จพิธีชำระเพียง4มังกรเท่านั้น ซึ่งผลลัพธ์นี้ยังห่างไกลจากจางหยางเสมอ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยจินตนาการว่าโจไทจะบรรลุพิธีชำระถึง6มังกรในครั้งนี้ เราต้องรู้โดยพื้นฐานแล้วว่ามีเพียงศิษย์ชั้นนำของแต่ละยอดเขาเท่านั้นที่จะบรรลุพิธีชำระ6มังกร แม้แต่คนที่เก่งกาจอย่างจางหยางเองก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่มีทางตามทันได้ แต่ทำได้ยังไงกันนะ โจไททำได้ยังไง การแสดงออกของจางหยางขึ้นขึ้นลงลงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว และความตื่นตระหนก เขาไปโชคดีแค่ไหนในทะเลสาบหยวนกัน จางหยางกัดฟันแน่น ดวงตาของเขามีแววมืดมน ในขณะที่อารมณ์ของจางหยางกำลังปั่นป่วน ศิษย์คนอื่นๆจำนวนมากในบริเวณใกล้เคียงก็ค้นพบเงาของมังกรทั้ง6ตัวที่อยู่โดยรอบโจไท ความตกตะลึงและความประหลาดใจเกิดขึ้นในทันที พิธีชำระ6มังกรนั้นหายากมากในหมู่ศิษย์สายม่วง โดยปกติแล้วจะสงวนไว้สำหรับศิษย์ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งในกลุ่มของโจไทนั้น เป็นที่แน่ชัดว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้น พวกเขาจึงเริ่มสืบถามไปเรื่อยๆ ไม่นานก็ได้พบตัวตนของเขา ความประหลาดใจปรากฏชัดบนใบหน้าของพวกเขาเมื่อค้นพบว่าโจไทมาจากกลุ่มของเฉินไทหยวน แห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ท้ายที่สุดแล้วยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็แทบจะเป็นจุดต่ำสุดในนิกายชางส่วน และไม่มีใครสนใจพวกเขาเลย แต่ตอนนี้โจไทกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน เขาโชคดีอย่างน่าอัศจรรย์ในทะเลสาบหยวนเหรอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชื่อของโจไทจะต้องแพร่กระจายไปในวันนี้ เมื่อศิษย์คนอื่นๆในนิกายชางซวนเอ่ยถึงเขาในอนาคต พวกเขาก็จะรู้ว่ามีศิษย์ภายใต้การนำของเฉินไทหยวนแห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่บรรลุพิธีชำระหกมังกร แท่นชำระเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ศิษย์ส่วนใหญ่มีสีหน้าพึงพอใจ เป็นที่ชัดเจนว่าการชำระในครั้งนี้พวกเขาสามารถก้าวหน้าในการฝึกตนได้ ผู้อาวุโสเมียวยืนอยู่กลางอากาศ เมื่อเห็นว่าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็โบกมือและพูดว่า ออกไปได้ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหล่าลูกศิษย์จำนวนมากรีบลุกขึ้นยืน และเดินออกไปตามลำดับหลังจากคำนับเข้าหานาง ไม่นานแท่นชำระก็ว่างเปล่าอีกครั้ง โจไทรกลับมาด้วยสีหน้าตื่นเต้น ขณะที่ศิษย์หลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกับเขา ข้าไม่คาดคิดเลยว่าพี่ชายโจไทจะเก่งในการปกปิดความสามารถ ข้าสงสัยว่าท่านจัดหาผลึกแก่นมังกรมาได้มากมายในทะเลสาบหยวนได้อย่างไร ท่าทีจางหยานดูน่าเกลียดเมื่อเขากลับมา คราวนี้โจไทแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ และดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้มากมาย สิ่งนี้ทำให้จางหยางรู้สึกอิจฉา และคำพูดของเขาค่อนข้างจิกกัด โจไถรู้สึกว่าจางหยางไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ โจไถเพียงแค่หันไปมองโจหยวนด้วยรอยยิ้มแห่งความขอบคุณ โจหยวนตอบท่าทางนั้นด้วยรอยยิ้มของเขาเอง ผลึกแก่นมังกรเหล่านั้นเป็นของเหลือของเขา และมันแทบไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเขาเลย ในทางตรงกันข้าม พวกมันกลับมีประโยชน์อย่างมากสำหรับโจไถ จางหยางโกรธมาก เมื่อรู้ว่าโจไถไม่ได้สนใจเขา เขาจึงมองตามสายตาโจไถไป ก็ได้เห็นว่าเป็นโจหยวนทำให้เขาอมยิ้มขณะที่พูดว่า แหม น้องชายโจหยวน ถึงตาเจ้าแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่เจ้าจะได้รับเกียรตินี้ ดังนั้นอย่าได้ทิ้งมันไปล่ะ จางหยางมั่นใจแทบจะแน่นอนว่าโจหยวนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการตามล่าสัตว์อสูรน้ำในทะเลสาบหยวนอย่างแน่นอน อย่างดีที่สุด เขาก็คงสำเร็จแค่การชำระสามมังกรเท่านั้น การชำระในระดับนั้นโดยพื้นฐานแล้ว ก็เป็นเพียงแค่การสิ้นเปลืองแก่นมังกร โจหยวนเพียงมองไปที่จางหยางและหัวเราะเบาๆ ในขณะนี้ผู้อาวุโสเมียวก็พูดขึ้นอีกครั้ง พิธีชำระศิษย์สายม่วงเสร็จสิ้นแล้ว อ๋อ ต่อไป นางหยุดชะงัก รู้สึกแปลกๆ พิธีชำระควรจะจบลงแล้ว แต่คราวนี้มีโจหยวนเพิ่มเข้ามาอีกคน เนื่องจากเป็นศิษย์สายทองเพียงคนเดียวที่เข้าสู่ทะเลสาบหยวน เขาจึงเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้าไป นางหันไปทางโจหยวนและกล่าวว่า อ๋อ ถึงตาเจ้าแล้ว โจหยวน ทุกคนในพื้นที่ต่างจ้องมองมาที่จุดนี้ ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความสนุกสนานศิษย์สายทองจะสามารถทำอะไรได้ในทะเลสาบหยวนกัน บนภูเขาลูกหนึ่ง ดวงตาของหลี่ชิงซานลืมขึ้นพร้อมกับความสนใจ ขณะที่นางมองไปยังร่างเยาว์วัยที่อยู่ไกลออกไป ดวงตาของขงเซิ่งเย็นชาและเฉยเมย มุมปากของเขาโค้งขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับโจหยวนแม้แต่นิดเดียว ในสถานที่ใกล้กันกับโจหยวนและพรรคพวกนั้น ลู่หยานก็ยิ้มขณะที่นางมองไปข้างหน้า แหม ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นการชำระในระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์แล้วสิ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 150 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ใครจะไปรู้นะว่าจะได้8มังกรเรียบร้อยแล้วนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ